อันนี้เป็นผาวัดใจนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห อืม เดิน ขึ้นไปดูข้างบนเอ้า ตอนแรกผมคิดว่ามันมีชั้นเดียวนะ มันมีหลายชั้นนะดูดิ นี่ อันนี้เป็นชั้นสี่ ชั้นสี่ น้ำตกเกิงกระเวีย อันนี้เป็นวังมรกต นี่ครับ วังมรกต ผมมาถึงน้ำตกเกิงบรรยากาศดีมากๆเลยครับร่มเย็นดีไม่ร้อนเลยแต่ว่าถ้าอยู่ ตอนนี้ผมมาถึงน้ำตกเกิงกาเวียครับน้ำตกเกิงกาเวียนี่ก็เป็นทางผ่านที่จะขึ้นไป อำเภอสังขละบุรีครับ ดู ตกสวยมาก นี่ครับ น้ำใสไหลเย็น น้ำตกเกิงกระเวีย ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง peakmylife ไว้ด้วยนะครับก็ไปดูบรรยากาศน้ำตกเกิงกระเวียกันเลยนะครับ น้ำตกเกิงกระเวีย สวยงามมาก น้ำตกก็มีชั้นเดียวนะแต่ยาวไปโน่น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 ไปถึงตรงติดกับถนนโน่นเลย สวยสวยสวย บรรยากาศดีมากๆเลยครับร่มเย็นดีไม่ร้อนเลยแต่ว่าถ้าอยู่บนถนนน่ะมันจะร้อนนะ พอเข้ามาอยู่ในน้ำตกเนี่ย เย็นเพราะว่ามันมีร่มไม้ร่มไม้เห็นไหม แสงแดดแบบลงมา ไม่ถึงตัวเราเลยอะ เย็นมากน้ำตกก็สวย ดูดิ โอ้ สวยมาก โอ้
ไม่ถอดรองเท้ายืนขอนไม้
เออ
ไม่
สวย
เอารองเท้าแตะ
เฮ้ย
ทำเลย
เขาบอกว่าอันตรายน้ำลึก
ทำเลย
น้ำลึกด้วยเหรอตรงนี้น้ำลึกเหรอ โอ้ เกริงกระเวียชั้นที่หนึ่งสะพานเชื่อมรัก
ขึ้นไปข้างบน
ไปไหม ผมจะพาเดิน ลัดเลาะไปตามน้ำตกเนี่ยนะครับ ลัดเลาะไปตามสะพานสะพานนี้ก็ทำ ทำแบบไล่ไปตามน้ำตก อืม อยู่ติดกับถนนเลยเนี่ยสะพานตรงนี้เป็นสะพานถนนที่จะขึ้นไปทางทางนี้จะไปสังขะนะ ทางนี้ก็กลับเมืองกาญ อืมโห สวยมาก น้ำตกกำลังไหลกำลังดีอ่ะ ไม่แรงเกินไป ก็ ไม่น้อยเกินไป สวยนะ ขึ้นไปได้ยันข้างบนนู้นนะ เดินไปดูข้างบน
ออกหนี เล่นน้ำตรงนี้
เนี่ยข้างบนเนี่ยน่าเล่นได้
เรื่องนี้
มันไม่ลึก นี่ไงทางลงให้เล่นน้ำเนี่ย
จำได้เลยนะ
อืม ตรงนี้ก็ได้ข้างบนเนี่ย นี่ ตรงนี้ มันคงจะให้เล่นแถวๆนี้แหละ
ห้องน้ำคือความสุขตรงนี้
ฮะ
ตอนเรามาตอนแรกเราไม่รู้ว่าจะเข้าห้องน้ำตรงนี้สะอาด ของอุทยาน ห้องน้ำที่คุณพ่อกับแม่เขาเข้าตรงนี้ ของอุทยานสะอาด แม่ไม่เข้ามา
มีร้านกาแฟตรงนี้แต่ว่าปิด นี้ปิดนะ โหน้ำตรงนี้แรงมาก
ก็คงจะลึกด้วย เพราะว่า
นี่ไง
ข้ามลงไม่ถึงตรงนี้
ช่วงนี้เขาไม่ให้เล่นน้ำ
ไว้แล้ว
ห้ามเล่นน้ำทุกกรณี เดินเที่ยวได้ แต่เล่นน้ำไม่ได้ น้ำก็ยังไม่ขุ่นมากนะ น้ำตกเกริงกระเวียชั้นสองเมื่อกี้นี้ชั้นหนึ่งอันนี้ชั้นสอง มี
ลองน้ำมุด
น้ำมันมุดลงข้างล่างเหรอ
น้ำลงลง มีแค่สองชั้นเหรอ
มีแค่นี้นะ
สอง
แล้วลองไปดูข้างบน ร่มรื่นดีมาก อืม ตรงนี้เขียนว่า ผาวัดใจนะ ผาวัดใจก็คงว่า นี่ไง ถ้าเราไปยืนตรงนี้ก็จะดูแบบเสียวๆหน่อยนะ ต้องจับ อืม ผาวัดใจ สูงมาก โอ้เสียวเสียวเสียวโอ้ น้ำอยู่ข้างล่าง โคตรเสียว อันนี้เป็นผาวัดใจนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห อืม เดิน ขึ้นไปดูข้างบนเอ้า ตอนแรกผมคิดว่ามันมีชั้นเดียวนะ มันมีหลายชั้นนะดูดิ นี่ อันนี้เป็นชั้นสี่ ชั้นสี่ น้ำตกเกริงกระเวีย อันนี้เป็นวังมรกต นี่ครับ วังมรกต น่าจะมีอีกนะ วัด น้ำเยอะมาก แล้วมีคนอยู่ไหมเนี่ย น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายนะชั้นสี่ มีสี่ชั้น แล้วมี นี่ครับ ชั้นสุดท้ายจะเป็นตรงนี้ นี่ครับ โอ้ สวยมาก ช่วงนี้เขาห้ามลงเล่นน้ำครับ นี่ครับ อยู่ท่ามกลาง ป่าเลย นี่ครับน้ำตก อืม อ่า นี่ครับ สุดทางแล้วนะ ไปไม่ได้แล้ว ก็ต้อง เดินย้อนกลับไปนะ เพราะว่าสุดทางแล้ว โอ้นี่ต้นอะไรเนี่ย สวยใบสวยดี ตก ย้อนกลับไป ว้าวว้าวว้าว สวยสวยสวยมาก ครับคลิปน้ำตกเกริงกระเวียของผมวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง peakmylife ไปด้วยนะครับ ก็ฝากไปกับบรรยากาศสวยๆของน้ำตกเกริงกระเวียครับแล้วพบกับคลิปใหม่ของผมนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ บรรยากาศน้ำตกเกริงกระเวีย สวยมาก นี่ทางไปห้องน้ำนะห้องน้ำจะแยกออกมาจากน้ำตก ห้องน้ำสะอาด น่าเข้ามาก บรรยากาศดี ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะครับ ก่อน ขึ้นตัวอำเภอสังขะ ก็แวะ มาที่น้ำตกเกริงกระเวียน้ำตกสวยมากๆ ห้องน้ำชาย ห้องน้ำที่อุทยาน น้ำตกเกริงกระเวียนี่สะอาดมาก
I never let go.